ตอนนี้ก็เตรียมอุปกรณ์นะครับ ไปช่วยน้องหมานะครับ วันนี้ก็จะไปเอ่อนำร่างของน้องหมานะครับ ที่ เอ่อ น้องเขาเสียแล้วจากไปแล้ว เราจะไปเอ่อทำการ กลบดินนะครับ ฝังนะครับ ครับผม เพราะว่าจะทำให้เกิดการเน่าเหม็นนะครับ
วันนี้มีข้าวมาด้วยนะคะ ข้าวกับน้ำนะคะ
ครับข้าวกับน้ำนะครับผม
มีกระมังค่ะ
นี่ครับผมกระมังที่จะไปให้ น้องหมา
เอาให้น้องหมากินนะคะ
ครับผม เอาเตรียมพร้อมครบยัง
ครบแล้ว
มีอะไรไหมไม่มีกับข้าวนี่
ก็ขอไปซื้อเอาขนม
กับกับข้าว กับข้าวไม่ไม่มีนะครับ
ไปซื้อเอาขนมเอาเลย
เอาข้าวเปล่าก็ได้หรอวะไม่ต้องมีอะไร มีปลาไหม
ปลาไม่มีปลาไปซื้อเอาไปเลยหรอก
ไม่มีแล้ว ดูหนูมีอยู่
อยู่ไหน
นี่
ไปครับ
เออ
เดี๋ยวไปซื้อเอาก็ได้ครับ
ซื้อปลาเอา
ครับผมไปกันเลยครับ
ขับรถนะ <coughs> เดี๋ยวมาเจอกันที่เออนู้นเลยนะครับผมที่น้องหมาเลยครับผม
ตอนนี้มาถึงร้านค้าแล้วนะคะ จะมาซื้อนมแพะไปให้น้องหมานะคะ
เดี๋ยวไปถามแม่ค้าก่อนนะครับ มีนมแพะไหมครับ
แล้วตอนนี้พ่อบอยจะไปถามแม่ค้านะคะ ว่ามีนมแพะให้น้องหมากินไหมคะ
ป้ามีนมแพะวะ นมแพะไม่มีครับนมแพะ
วันนี้นมแพะไม่มีนะคะ มีแต่นม
เอานมอะไรแทน
เอานมเอา เอานมไอ้นมจืดเลย
เอานมวัวแดงเนาะ
นมวัวแดงจืด
มีนมวัวแดงบ่ เอาแพ็คนึง
วันนี้พ่อบอยจะมาซื้อนมนมแพะนะคะ
ต้องขอโทษด้วยนะครับนมแพะไม่มีนะครับ ก็เลยต้อง ซื้อนม
นมแพะไม่มีค่ะ ไปซื้อนมนมวัวนะคะนมวัวจืดนะคะ
วัวนมวัวไปแทนนะครับ
ไปให้น้องหมานะคะ
เอาอะไร
เอาหนึ่งแพ็คนะคะ
เราก็จะซื้อเราก็จะซื้อ พวก
แล้วก็ซื้ออาหาร
อาหาร
อืมมันถึงไม่ได้แล้ว
เอาอะไรไปให้กิน
เดี๋ยวดูก่อนนะครับ
เดี๋ยวพ่อบอยดูก่อนนะคะ ตอนนี้นะคะ
ไม่ได้ไม่เป็นไข้ แล้วตายยุ่งกู
กินอะไรพ่อบอย เอาอะไรไปให้น้องหมา หมูหมู
นี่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 
ปิ้งหมูก็มี ไม่ค่ะพ่อบอยปิ้งหมู เอาปิ้งหมูค่ะ ใช่แล้วค่ะ
ก็ตัวสมมติเรื่องว่า
นี่ค่ะ เอาปิ้งหมูไปให้
กี่บาทครับ
น้องหมานะคะ
ห้าสิบห้า ปิ้งหมูเด้ยังไง เออ เสียแล้วบ่
มาละสิบบาท
มันละสิบบาทเป็นเอาพอดี ใส่ถุงกันนะ สี่สิบบาท เออเดี๋ยว ขอโทษนะครับอยู่แถวบ้านไม่มีนมแพะนะครับมีแต่นม
แถวบ้านไม่มีนะคะมีแต่นมวัวแดงนะคะ
วัวนะครับ
นมวัวแดงจืดนะคะ ตอนนี้กำลังจะเอาไปให้น้องหมากินนะคะ
เดี๋ยวเรา
ได้นมได้ได้ไอ อะไรนะ ปิ้งหมูด้วยนะคะ
ครับผม
ได้ปิ้งหมูไปให้น้องหมาค่ะ
ให้น้องหมาน้องหมา
เดี๋ยวตอนนี้แม่ยายกำลังจะไปแล้วนะคะ เดี๋ยวแม่ยายไลฟ์สดให้ดูต่อนะคะ ตอนนี้กำลังจะขับรถไปนะคะ
ครับผมไปก่อนครับ ไปเลยครับ
ตอนนี้ก็มาถึงสะพานแล้วนะคะ สะพานลำน้ำชีนะคะ ดูค่ะดูน้ำนะคะ
แล้วฝนก็ตกนะ
ฝนก็ตกด้วยนะคะ ฝนตกแรงมากเลยนะคะ ฝนตกแรงมาก โอ้ดูนะสนามนะคะโอ้เหมือน
น่ากลัวมากนะครับ
เหมือนตาไก่เลยนะคะพ่อ ตอนนี้ก็จะถึงแล้วนะคะ ก็จะถึงบ้านของน้องหมาแล้วนะคะ
เป็นยังไงเนาะน้องหมา
น้องหมาเป็นยังไงเนาะน้ำก็ขึ้นด้วยนะคะแม่แม่ขาน้ำก็ขึ้นด้วยค่ะ น้ำเต็มฝั่งเลยนะคะ ดูนะคะอู้วันนี้ขึ้นมากเลยนะคะ น้องหมาจะอยู่ยังไงเนาะนี่ เดี๋ยวแม่ยายจะพาไปดูน้องหมานะคะอู้ค่ะน้องหมานะคะ อู้น้องหมาอยู่บนหลังแม่นะคะ น่าสงสารมากเลยนะคะโอ้สองตัวนะคะนี่
ครับผม
ตอนนี้มาถึงแล้วนะคะแล้วอยู่สามตัวนะคะ
เหลือเหลืออยู่สาม
น่าสงสารมากเลยนะคะแม่แม่ค่ะตอนนี้ฝนก็ตกมาแล้วนะคะ
สงสัยแม่จะป่วยนะครับ
สงสัยแม่ก็ป่วยด้วยนะคะ ผอมมากเลยค่ะ
รอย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 ก็กินอยู่นะครับนะครับผมเหลือ
อันนี้พ่อไว้ยกขึ้นก่อน เอาเอาอันนี้เนี่ย
ตรงตรงวางถาดตรงไหนนะครับเนี่ยเอาเอาตรงข้างใต้มั้ง
เดี๋ยวเอาข้างบนเลย เอฟ ซี บอกว่าเอาข้างบน
บอก
แมน ตอนนี้นะคะเดี๋ยวจะพาไปดูน้องหมาต่อนะคะโอ้ มาพี่เร็วๆเร็วๆเร็วๆ น่าสงสารมากเลยนะคะแม่แม่ค่ะน่าสงสารมากเลยดูนะคะ ผอมมากเลยค่ะ
นี่ก็เลือกเขาไปไหนนะ
สงสัยแม่ป่วยนะคะ
เราจะป่วยนะครับผมไม่รู้ว่าจะรักษายังไงนะครับ
แม่จะป่วยแล้วนะคะ ดูนะคะโอ้สงสารมากเลย ช่วยได้ <laughs> เดี๋ยวพ่อบอยนะคะกำลังจะเอาน้ำเอานมให้น้องหมากินนะคะ แล้วก็ข้าวนะคะ ให้น้องหมากินค่ะตอนนี้ค่ะ
รอยรอยเขากินอยู่นะครับนี่รอย
รอยเขากินอยู่นะคะแม่แม่ค่ะ
เอาเจ้ากินเอายังไงก่อน
นี่ค่ะรอ รอยน้องหมากินอยู่นะคะ พ่อบอยเอาผสมก่อนเลย นี่ค่ะพ่อหอยตอนนี้กำลังพ่อหอยใส่ถุงมือด้วยนะคะพ่อหอย
ไม่มีถุงมือนะครับ
เอาถุงมือเอาถุงยางเอาเอาเขาให้กินก่อน
เอาเดี๋ยวเอาข้าวให้กินก่อนนะครับ
จับน้องหมามาก่อน ดูนะคะน้องหมานะคะ นี่สีดำนะคะ โอ้น่าสงสารมากเลย ดูค่ะสองตัวนอนอู้ท้องอืดมากเลยนะคะ อา อาหารไม่เพียงพอนี่ นี่โถยเอาอันนี้ให้กิน เอาแต่หน่อยขึ้นไปก่อน นี่นะคะแม่ยายเอาน้องหมาขึ้นมาแล้วนะคะ
ขอโทษนะครับ
เอาน้องหมาขึ้นมาแล้วค่ะ ดูนะคะกำลังพ่อหวอยนะคะกำลังจะเอานมให้น้องหมากินนะคะ น่าสงสารมากเลยนะคะแม่แม่ค่ะน่าสงสารมากเลยค่ะ ดูคุณแม่นะคะคุณแม่จ้องใหญ่เลยนะคะคุณแม่ <laughs> เอานมมาให้กินนะ เจ้าเด็กน้อย เจ้าเด็กน้อยเอานมมาให้กินแล้วนี่ค่ะ
เหลือสามเหลือสามตัวนะครับ
เห็นพ่อหวอยมาค่ะ เหลืออยู่สามตัวนะคะนี่ค่ะดูนะคะอุ้ยอยากกินนมแล้วนี่ อยากกินนมแล้ว เอาให้กินนมก่อนเลยเร็ว นี่ค่ะได้กินนมแล้วนะคะอู้ กินอย่างอร่อยเลยนะคะน้องหมานะคะเอาตัวหนึ่งมากินอีกก้อนเจ้า เอามาอีกเรื่อง เอาตัวผีมาอีกเรื่อง
กินสอง
โบโบอย่าท่านเท่เอาตัวนี้มาก่อนนี่เอาตัวนี้มาก่อน เอาตัวผีมาก่อน มามาเลยเลยเลยมากินนมเลยเลยเลย เห็นบอนี่ตัวนี้เขากินแล้วเห็นบอนี่เขาอู้หมัดเยอะมากเลยนะคะแม่แม่ขาหมัดเยอะมากเลยค่ะ ดูนะคะอู้ สงสารสงสารมากเลยนะคะ ดูค่ะอู้เขาอยากเขากินแบบ อร่อยเลยนะคะกินแบบไม่สนใจ <laughs> กินแบบไม่สนใจน้องน้องหมาอีกตัวสองตัวนะคะ กินอย่างเดียวเลย สงสัยอร่อยมากเลยนะคะ มากินข้าวเร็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 ว มากินข้าวเร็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 ว มามามาเร็วเร็วเร็วมากินข้าวก่อนเร็ว พอไว้ เอฟ ซี บอกว่าให้เอาเขาไปเอาไปไว้ข้างในให้แม่เขาได้กินนั่น ถือไปเลยพบ อู้หมัดขึ้นไม่ใหญ่แล้วนี่หมัดเยอะมากเลยนะคะหมัดเยอะมากเลยขึ้นไม่ใหญ่เต็มเลย หนูมีหมัดเยอะจังเลยหนูนี่ โอ้ยพอไว้จับกิน เขายังไม่รู้รสชาตินะคะน้องหมานะคะ ดูนะคะอู้แม่แม่ขาหมัดเยอะมากเลยนะคะอู้ เป็นแบบหมื่นๆตัวเป็นแบบแสนตัวเลยค่ะนี่อู้หมัดมา
ฝนก็จะมาครับ
ฝนก็จะมาแล้วนะคะแม่แม่ขาฝนเริ่มมาแล้วนะคะ
ครับฝนมา
เอาให้เอาตัวนึงมากินเรื่อง ดูนะคะบรรยากาศนะคะช่วงฝนตกนะคะดู
บรรยากาศ
ฝนตกแรงมากเลยนะคะ รถก็วิ่งผ่านด้วยเต็มเลยนะคะ ดูนะคะท้องฟ้าก็มืดครึ้มแล้วนะคะแม่ยายเอาน้ำเอาข้าวนะคะมาให้น้องหมากินนะคะ ฝนรินมาแล้ว อู้ดูค่ะกินใกล้จะหมดแล้วนะคะคนละหนึ่งกล่องนะคะ สงสัยชอบมากเลย
เดี๋ยวมาให้ทุกวันเลยนะครับเดี๋ยวจะ
เดี๋ยวจะเอามาให้ทุกวันเลยนะคะแม่แม่ขา
วันนี้จะไปซื้อนมนมแพะก่อนนะครับ
วันนี้กินไปก่อนนะคะ
ไม่รู้ว่าแม่เขาจะเป็นไข้หรือเปล่า ไม่ไม่สบายหรือเปล่าครับเนี่ย เดี๋ยวทำความสะอาดก่อนนะครับ
ดูนะคะ พ่อบอกให้ขุดขุดถมไปเลยพ่อบอก เอาขุดไปถมไปเลย ดูนะคะพ่อบอก น้องหมาน้องหมาเร็วๆมากินข้าวก่อนเร็วๆเร็วๆมันมีคนเห็นหยังก่อนดอกมาเร็วๆเห็นบ่อน้ำมันมาท่วมเลยนี่ น้ำเข้ามาแล้วนี่ อุ้ยน้ำเข้ามาเต็มเลยแบบที่นี่ จะไปอยู่จังไดเนาะแบบที่นี่เนาะ มาเยอะมากเลยนะคะ น้ำท่วมแล้วนี่ จะไปไหนนั่นไปหาแม่เร็วๆเร็วๆ ไปหาแม่ก่อนเร็วๆนี่นะคะอิ่มแล้วนะคะน้องหมาอิ่มแล้วนะคะ อิ่มแล้วคิดถึงเพื่อนนะคะคิดถึงเพื่อนเห็นเพื่อนนอนตายนะคะ คิดถึงเพื่อนแล้ว ตอนนี้แม่ใหญ่นะคะให้ข้าวน้องหมาแล้วนะคะวันนี้กินข้าวกับปิ้งหมูนะคะ ดูนะคะโอ้กินกินแบบน้องหมาไม่เคยกินนะคะกินแบบโอ้สุดยอดเลยนะคะแม่แม่ค่ะ กินนมเสร็จนะคะนี่ค่ะน้ำนะคะน้ำให้น้องหมาแล้วก็นมนะคะให้น้องหมากินนะคะ พ่อไว้ขุดหลุมแล้วนะคะขุดถุมขุดหลุมถมน้องหมาแล้วนะคะ
ส่งร่างไร้วิญญาณ
โอ้แสงหน้าวิญญาณของน้องหมานะคะดูนะคะสองตัวนะคะหันหน้าเข้าหากันด้วยนะคะ น่าสงสารมากเลยนะคะวันนี้พ่อไว้ อ๋อพ่อไว้
ให้เขาได้ไปพบที่ดีนะครับ ไปสู่ภพที่
ขอได้ไปพบที่ดีแล้วนะคะแม่แม่ขา
ครับผมเลยนะครับ
ตอนนี้กำลังถมนะคะ ถมน้องหมาแล้วนะคะเหลืออยู่สามตัวนะคะ ตอนนี้แม่น้องหมามากินนมแล้วนะคะมากินข้าวแล้วนะคะ ดูนะคะโอ้ สงสัยอร่อยมากเลยนะคะแม่น้องหมานะคะ นี่ค่ะ ตอนแม่ยายไม่อยู่นะคะน้องหมามากินข้าวนะคะแล้วก็ กินนมนะคะแล้วก็กินน้ำด้วยนะคะ ก็ผอมมากเลยนะคะแม่แม่ค่ะ น่าสงสารมากเลยนะคะ ดูนะคะ ลูกก็ร้องเสียงดังมากเลยค่ะ ร้องกินนมนะคะ ดูค่ะเจ้าตัวสีขาว <laughs> เจ้าขาวนะคะโหกินอย่างเดียวเลยเจ้าขาว สงสัยอร่อยมากเลยนะคะ ไปตาเสพเถอะ เขาห่วงลูกบ่
ครับผมเขาคงจะห่วงลูกนี่คืออาการห่วงลูกนะครับ พอดีได้กินนมที่ เอ่อพ่อเอามาให้นะครับก็เลยมี
น้ำนมให้ลูกกินนะคะ
น้ำนมให้ลูกกินนะครับผม แม่ก็จะผอมมากเลยครับแม่ครับ ครับผมเริ่มมีน้ำนมให้ลูกได้กินแล้วครับนี่นะครับผม แต่ก่อนมีประมาณแปดถึงเก้าตัวนะครับไม่รู้ว่าหายไปไหนนะครับแต่ที่แน่ๆคือ
ไม่เห็นเลย
เอ่อน้องเสียไปแล้วสองตัวนะครับ ก็เหลืออีก ประมาณสองตัวไม่เห็นนะครับประมาณแปดเก้าตัวนี่แหละครับประมาณนี้เลย
ใช่ค่ะ
เพราะที่ว่านับนับแต่ก่อนนะครับ ครับผม อันนี้เป็นความภาคภูมิใจมากเลยครับเป็น
เลยค่ะ
เออสิ่งที่น่าดีใจมากเลยน้องน้องน้องกินนมได้แล้วนะครับก็แม่หมาก็อาการก็ ไม่เป็นไรครับคงจะไม่สบายทีแรกนะครับ ก็เลยไม่มีน้ำนมให้ลูกกินไม่มีแรงที่จะลุก ลุกเดินนะครับ ครับผม ก็ขอขอบคุณนะครับผมแม่แม่ เอฟ ซี ที่ใจบุญนะครับ ที่ช่วยเหลือน้องหมานะครับพ่อไหวก็จะเป็นสะพานบุญให้นะครับ เออเห็นแล้วสงสารน้ำตาไหลนะครับ เออ แม่นะรักลูกนะครับผมเห็นตั้งแต่ที่คาบลูกมานะครับตั้งแต่สะพานมานะครับผมเห็นแล้วน้ำตาแทบไหลนะครับเห็นน้องเขา น้องเขาเออเสียไปแล้วสองตัว น้องเขาเออจากไปแล้วสองตัวนี่ก็ เออเป็นสิ่งที่น่าเวทนามากนะครับ
น่าสงสารมากเลยนะคะ
ดูครับ ครับเห็นเห็นได้กินนมแล้วเขามีน้ำนมนะครับเนี่ยน้ำนมมันก็ให้ลูกเขาได้ได้กินนะครับ อันนั้นก็เป็นบุญอันใหญ่หลวงนะครับสำหรับเออแม่แม่ เอฟ ซี ที่ใจบุญนะครับที่ช่วยเหลือน้องหมาชีวิตน้อยๆก็อย่ามองข้ามนะครับผม สิ่งที่ช่วยได้ก็ต้องช่วยนะครับผม เออสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับก็อย่าลืมนะฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์หรือจะเอา หรือจะช่วยน้องหมาไปเลี้ยงก็บอกได้นะครับ ยินดียินดีเลยครับหมามีเจ้าของอยู่แล้ว เป็นหมาจรนะครับผม ก็ฝากด้วยนะครับผมแม่แม่ เอฟ ซี ที่มีจิตใจเอ่อ เป็นเอ่อบุญอันกุศลนะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องพลายทองเพชรด้วยนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ